5 เหตุผลว่าทำไมคุณควรฝึกขับรถเกียร์ธรรมดาให้เป็น การขับรถเกียร์ธรรมดาอาจดูเป็นเรื่องท้าทายสำหรับหลายคนในยุคที่รถเกียร์อัตโนมัติเป็นที่นิยมแต่การฝึกขับรถเกียร์ธรรมดายังคงมีข้อดีและเป็นทักษะที่มีประโยชน์นี่คือ 5 เหตุผลที่คุณควรฝึกขับรถเกียร์ธรรมดาให้เป็น 1. เพิ่มทักษะการขับขี่ ขับเกียร์ธรรมดาได้ขับเกียร์ออโต้ได้ การขับรถเกียร์ธรรมดาถือเป็นทักษะที่ต้องอาศัยการฝึกฝนจนกว่าจะขับได้คล่อง ซึ่งหากว่าคุณเริ่มต้นด้วยการขับรถเกียร์ธรรมดามาก่อนการสลับไปขับรถเกียร์อัตโนมัติถือเป็นอะไรที่ง่ายมากจนแทบไม่ต้องฝึกเลยก็ว่าได้ แต่ในทางกลับกันแม้ว่าคุณจะขับรถได้อย่างชำนาญขนาดไหน แต่ไม่เคยขับรถเกียร์ธรรมดามาก่อนรับรองว่าคุณจะไม่สามารถขับรถออกไปไหนได้ง่ายๆ การขับรถเกียร์ธรรมดาต้องใช้ทักษะและสมาธิมากขึ้นในการควบคุมรถโดยเฉพาะการควบคุมคลัตช์และเกียร์เมื่อคุณฝึกจนชำนาญแล้วคุณจะสามารถขับรถได้อย่างคล่องแคล่วและมั่นใจมากขึ้นในทุกสถานการณ์ 2. ประหยัดเชื้อเพลิง รถเกียร์ธรรมดามักจะประหยัดน้ำมันมากกว่าเกียร์อัตโนมัติ เพราะผู้ขับสามารถเลือกเกียร์ที่เหมาะสมกับสภาพการขับขี่ได้อย่างเหมาะสมการรักษารอบเครื่องยนต์ให้ต่ำและเปลี่ยนเกียร์ได้ถูกเวลาจะช่วยลดการใช้น้ำมันได้ดีขึ้น 3. ลดค่าใช้จ่ายในการซ่อมบำรุง รถเกียร์ธรรมดามีระบบที่ซับซ้อนน้อยกว่าเกียร์อัตโนมัติ ซึ่งหมายความว่าค่าใช้จ่ายในการซ่อมบำรุงและการเปลี่ยนอะไหล่จะน้อยกว่า และยังช่วยลดความเสี่ยงจากการเสียหายของระบบเกียร์ 4. ความยืดหยุ่นในการขับขี่ การฝึกขับรถเกียร์ธรรมดาทำให้คุณมีทักษะที่สามารถใช้ได้ในหลายสถานการณ์ไม่ว่าจะเป็นการขับรถที่ต้องใช้ความละเอียดอ่อนในการควบคุม หรือเมื่อต้องขับรถเช่าหรือรถของผู้อื่นที่มีแต่ระบบเกียร์ธรรมดาทำให้คุณพร้อมขับได้ทุกชนิดของรถ 5. เพิ่มความสนุกและสมาธิ การขับรถเกียร์ธรรมดาให้ความรู้สึกถึงการควบคุมรถได้อย่างเต็มที่ และยังเพิ่มความท้าทายที่ทำให้คุณต้องมีสมาธิทุกขณะทำให้การขับขี่ไม่น่าเบื่อและเพิ่มความตื่นเต้นในการขับรถ สรุป การฝึกขับรถเกียร์ธรรมดาเป็นทักษะที่ควรเรียนรู้ไม่เพียงแค่เพื่อประหยัดพลังงานและค่าใช้จ่าย แต่ยังเป็นการพัฒนาทักษะที่ช่วยเพิ่มความมั่นใจและความยืดหยุ่นในการขับขี่